สวัสดีครับที่ครับอยู่ดีครับสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับวันนี้ผมอยู่กับนะครับนะโอ้โห อยู่กับดำเอสโซ่สิครับนะก็เลยวันนี้อ่ะให้แว่นมันอันหนึ่งใส่ได้ปะ อ่ะลองใส่ได้ไหมนี่บริการได้สิครับเราสองคน
โอ้ยมัน
ลองใส่ดิ
มันจะหล่อไหม
เออให้มึงเอาไว้ใส่เวลานี่ครับนี่บริการผมนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ <laughs> วันนี้ผมอยู่กับบริการนะครับวันนี้เราอยู่ในพื้นที่ครับ เอฟ ซี ครับ อ้าว ครับ
โอ้หรูเลยพี่
อ๋อไม่เห็นไม่เห็นรถใช่ไหม อืมแล้ว โอเคไม่ไม่งั้น
อะไรเขา
นะครับซีครับนะตอนนี้ก็เปิดใจนะครับนะอยู่กับดำเอสโซ่ทุกท่านครับนะนี่ครับให้แว่นไปหนึ่งอันหล่อไหมโคตรเท่อะ โคตรเท่เลยอ่ะ
เท่าไหร่พี่นี่ทำไมมันหรูจังเลยอ่ะ
โอ้ย หรือว่า
ดู
เอาไว้เอาไว้
มันมันมัน work
อ่ะพี่ให้พี่ให้เอาไว้ใช้ ให้เลยเนี่ยให้
ขอบคุณครับ
ให้เอาไว้ใส่เวลาขี่มอเตอร์ไซค์มันจะได้ไม่มีฝุ่นเข้าตาใช่ปะ เออจะได้ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องไปโดนตีนใครเขา
โอ้ โดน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 ตีนไม่ ไม่ไม่กลัวกลัวแต่ไม่โดนนะ <laughs> ไอเรื่องเรื่องโดนตีนเนี่ย
วันนี้นะสิครับเปิดตัว
ไปไป ไป
เปิดตัวเปิดตัวบริการนะครับบริการนะครับในช่วงที่ผมลงพื้นที่ก็มีบริการดำคอยสังเกตการอยู่
ไป
นะครับนี่ครับคือบริการของผมนะสิครับนะเปิดตัวเลยนะครับบริการผม
มันไม่ใช่ไปไปที่ไหนก็ กลัวกลัวโดนตีนไม่จะกลัวทำไมผมไปทำอะไรให้เขาจะเอาเอาตีนให้กิน
เออผมเนี่ย
เออเออแต่ว่าเอาให้ผมกินผมก็
ผมก็อะไร
ผมก็
มึงโดนยานเล่นแน่วันนี้บอกลงคลิปมึงไปเนี่ยยานยานเล่นมึงแน่รู้จักยานปะ
ฮะ เออมึงมึงอยากจะเล่นเหี้ยหาอะไรก็เล่นไปเลยกูไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าถ้ากูเจอที่ว่ามันมันผิดกฎพรพรบคอมนะมึงระวังตัวไว้ดี
เอ อ เออมึงโดนมึงโดนห้อยแน่ไอ้ดำวันเนี้ยมึงเข้าช่องกูเนี่ยมึงโดน มึงโดน
ๆเออ
เออเออวันนี้มึงโดนมึงโดนป้าบานเล่นแน่
ไอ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 นี่ผมไม่ได้หามาหาเรื่องแต่ว่าไอ้นี้
เออ
ถามแต่ว่า ผมก็ตอบไปตามไอ้สันดานสันดานผม
เอา คาดคาดเบลก่อนคาดเบลก่อนจะโดนพรบโดนนั่น เดี๋ยวมันร้องเรียนอีกมันไม่คาด belt คาด belt ไว้เรียบร้อยเออ
อันนี้ร้องร้องร้องเรียน
มันร้อง
จะร้องเรียนทำไมก็
เออ
จะขี่รถไปบ้านนู้น <laughs> บ้านใกล้ๆแม่งห้าเมตรกูขี้เกียจเดิน
ไหนสิครับวันนี้
เออก็แค่นั้นแหละ
เป็นไงสิครับบริการผมใจถึงพึ่งได้นะครับเนี่ยนี่ครับนี่คือ
มันมันมันไม่ใช่ใจถึงแต่ว่า เรามัน ไม่ใช่ ต่อหน้า แบบหนึ่ง
อ่ะ นะครับ
ลับหลัง
แบบหนึ่ง
อีอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่ ทั้งหน้าทั้งหลังมันก็แบบเดียวกันทั้งหมดแหละผมน่ะ
อืมมาหลังมาหลัง
เออแต่ว่าไม่ใช่สันดานหมานะ
อ่ะนี่ครับเดี๋ยวเราเปิดใจหน่อยรู้อ่ารู้จักลุงว่างป่ะ
ก็คือผมกินตำบักหุ่งตั้งแต่เล็กยังไม่มีไอ้ ไฟฟ้านู่น ตั้งแต่ตะเกียงน้ำมันก๊าซนู่น
มึงเข้ากล้องสิมึงลบกล้องทำไม <laughs> แล้วลุงว่างแล้วลุงว่างตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็น่าเพราะว่านานๆที
ลำบากแกลำบากไหมลำบากเลย
นานๆทีผมจะเห็น
เจอแกที
เห็นแกขี่รถไปนู้น รู้สึกว่าจะไป ทำงานหรือว่าอะไรยังไงก็
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปทางไอ้
เตางอย
เตางอยทางสกลนครนั่นแหละ
อื ม
ตอนนั้นนานๆทีแต่ว่าส่วนมากก็ไม่ไม่ค่อยเห็น
แต่ว่าเขาเห็นเท่าไหร่
ครับ แต่ว่าขี่ผ่านไปผ่านมาก็ ผ่านกกอกก็ ไม่ ไปแวะไปเล่นบ้าน บ้านญาติก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นรถแกนะ
อืมไม่เห็นแล้วแก แกไม่ค่อยอยู่ป่ะ
แต่ว่าต้องนู่นแหละพี่ต้องรอ สัมภาษณ์ถ้าว่าลูกสาวเขาเรียน
ไม่สัมภาษณ์ไม่สัมภาษณ์ไม่ทำคลิปเอาเอาของไปให้ก็กลับ
อืมเอาแบบเอาแบบ
นะครับเอาของไปให้แล้วเอาของไปให้แล้วกลับ
เอาแบบง่ายง่ายๆดีกว่าเนาะ
อืมง่ายๆดีกว่าไม่ไม่
มันมันไม่ไม่ต้องไป
ไม่ได้ทำคลิปอะไรเขาเดี๋ยวบรรดาบงนามาอีก
มันไม่ใช่อะไรอย่าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาอืม
เขาใช่ อ่ะวันนี้ก็จะมีของนะครับเอาไปให้ลุงวางไอ้ให้น้องตอง แล้วก็จะมีทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวก็ให้แอดบงแอดแบงค์แม่พงแม่พีไปแหละวันนี้มาก็ไม่เจอเพราะว่า ไม่เป็นไรครับเราให้ด้วยใจบริสุทธิ์เขาคงจะนึกเขาคงจะรู้แหละว่าเรา ว่าเราให้ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะครับไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเราให้ด้วยใจนะครับทุกท่านก็รอติดตามชมว่า อ่าจะมี อะไรกระแสอะไรตอบรับหรือเปล่าคือเพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้คือป้ายาเอาไปเล่นอยู่แล้ว
เออ อันนี้ก็แอบแอบแฝงนะครับเนี่ยเนี่ยแว่นตานี่แอบแฝงนะเนี่ย
นะเป็นตาแล้ว
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขที่มานี่ก็แอบแฝงนะเนี่ย
เออ
เออ
เพราะนั้นสิให้น้องไปเลยแว่นตาพี่ให้เลย
เออเล่นเล่นเล่นไม้ยานเนี่ยเออแอบแฝงนะเนี่ย
เออเดี๋ยวผมก็โดนพยานแฝงเนี่ย
เห็นเห็นไหมไอ้แววตาเนี่ย
นี่ครับสายลับผมเปิดนี่ผมเปิดตัวสายลับเลยเนี่ย
ยัง
นี่คือสายลับประจำพื้นที่นะสิครับ
ไม่ไอ้ไม่ใช่ไอ้ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด
เออผมผมเอาศูนย์ศูนย์สอง
อ่าศูนย์สองนะครับนะศูนย์สองนะสินะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้าใจครับนะว่าวันนี้นะครับก็คงจะเอาไปให้แกก็คงไม่ได้ทำคลิปหรอก
อ่า อืม
นะไม่คงไม่ทำคลิปเดี๋ยวให้ชาวบ้านเขาทำกันนะครับก็มีของเยอะก็มีฝากแอดมินด้วยนะครับแอดมินแล้วก็ บี เอ็ม แล้วก็น้องตองนะครับก็มีของนะครับมีของใช้แฟบ นะครับแล้วก็พวกขนมขนมนะครับของใช้จำเป็นก็ให้ให้
อ๋อแสดงว่าเครื่องใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือน
ใช่ครับอืม
อืมอืม
ก็อยากให้ทุกคนนะครับนะอย่าดราม่ากัน เราผมคงไม่ทำคลิปหรอกครับเขาคงจะให้แล้วก็จบ
ไม่รู้จะลาม่าไปทำไมคนเขาเคยอยู่เคยรู้รู้จักกันเขาก็อยากจะฝากของมา
อืม
ช่วย สนับสนุนในครัวเรือนเพราะว่าอยู่บ้านนอกนะพี่ มันไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามีแต่ทำไร่ทำสวนถ้าหน้าหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ขายถ้าหน้าเห็ดก็หาเห็ดขายหน้าผักหวานก็หาผักหวานขาย
อืม อืม เออ
มันก็แค่นั้นแหละชีวิต
แล้วตอนนี้ตอนนี้หน้าอะไร
หึ
ตอนนี้หน้าอะไร
หน้าหน้าฝนใกล้จะหน้าหนาวเลยพี่
อ๋อ ไปหน้าฝน เมื่อวาน
เอ้ยหน้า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 หน่อไม้
หน้าหน่อไม้นะครับร้านช่างดำก็หาหน่อไม้ขายใช่ป่ะ
ครับ ครับหาหาให้แม่แม่แม่ไปไม่ได้ผมก็ผมไม่ได้ขายหรอก ผมแบกแบกมากะ
อืม
เออเอา เอาแบบที่ว่า แบบว่าเขาดูแล้วเขาต้องเขาต้องเอาเขาปฏิเสธไม่ได้เขาดูแล้วเขาจับเลย
อืมนะครับสีก็ดูจับเลย
เพราะเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรมัน มันหน่อสวยๆ
อืมหน่อไม้สวย
เออ เอาสวยๆแบบเอาเลือดแค่นั้นก็พอแล้วดีกว่าเราจะ
รายได้วันรายได้วันเท่าไหร่ห้าหน่อไม้
เอา ก็ก็ ก็แล้วแล้วแล้วแต่วัน วันช่วงวันที่หาได้เยอะหรือว่าวันที่ดี ไม่ไม่ดีก็หอบมาต้มขายพวกนี้อีก
อืม
แต่ว่ามันก็เฉลี่ยก็พอ พอได้ซื้อกับข้งกับข้าวอะไรพี่สามสี่ร้อยครับประประมาณนี้พอ
พอได้ใช่ป่ะ
ดำรงชีพไปตามบ้านนอกเรานี่แหละพี่
อืม เอามาลงชีพไปตามมานอกเรา
ครับ
ก็เป็นรายได้ป้าใส่ขายของอยู่นะ
ครับ
นี่สิครับก็เปิดตัวบอดี้การ์ดผมนะครับนะของแท้นะครับนะรู้จักไหมดำเอโซ่
ไม่ถ้า
รู้จักไหมครับดำ
ถ้า
ดำสายลับศูนย์ศูนย์สอง
ถ้าไปแถวไอ้ในไอ้ป่าคอนคอนกรีตผมก็ แต่ละจังหวัดก็มี มิตรสหายอยู่นะที่อาศัยได้
อืม
เป็นเป็นคนเป็นคนไปนะแต่ว่า
อืม
ส่วนมากเขาก็มีครอบครัวแล้วล่ะ
อืม
อืมนี่ปัญหามันนี่
น่าคืออะไร
ปัญหาเขามีครอบครัวแล้ว
อืม
ก็เหมือนพี่แหละ แล้วจะแบบ เป็นเพื่อนถ้าถ้าผมเป็นเพื่อนพี่ไปทุกวันทุกวันพี่เบื่อไหม
ใช่มันก็เบื่อ
เออแล้วก็เขาจะอยู่เอออยู่ครอบครัวเขาเขาจะทำนู่นทำกิจกรรมไอ้ครอบครัวเขา
อืมอยู่กับครอบครัวเขา อืม อื
เออมันเป็นลักษณะแบบนี้
ม อ่ะโอเคสิครับคลิปนี้ก็มานี้เดี๋ยวเราไปหาข้างในกันไปกูก่อนกันไป